โอ้ แตกวุ่นๆ พี่น้องเห็นบ่พุ่น โอ้ เอเล่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ผมก็เติงเซิงเติงเซิงมาพบมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาแย่แมงแคนเนาะครับพี่น้อง แมงแคนขาโป้ครับ ซึ่งอันนี้ช่วงหนาวๆ นี้เนาะ มันก็มีแมงแคนแล้วนะครับ ก็อยู่ในอันนี้กิ่งไม้นะครับ มาครับ มื้อนี้มากับเซียนบัวไลครับ กับพญา อันนี้กับพญาโบก พญาโบกไปเอามีดโต้อยู่ครับ จะเอามาตัดไม้สาว อันนี้ไม้สาวมันยาวโพด เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ โอเคครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง มากับเซียนบัวไลครับ ไม้สาวยาวแฮง พุ้นพี่น้องเห็นบ่ โอ้ ครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่งมันสิเห็นบ่เนาะ นี่เนาะครับ เดี๋ยวสิพยายามซูมให้เบิ่งครับ นี่เนาะ นี่เอาคูณ 5 ไปเลย พุ้นครับ แมงแคนหลายเลยครับ พุ้น พุ้น เซียนบัวไลแย่แป๊บเดียวนะครับ พุ้น ดำเต็มถุงเลย นี่เนาะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ล่ะ นี่ลงมาแล้ว นี่ เอา โอ้ บินบิน นี่ครับพี่น้อง โอ้ ได้หลายเลยครับเด้อ ได้หลายอยู่ ทีเดียวได้นี่ เอาไปใส่อันนี้ นี่คือมดแดงนี่นะครับ ก็อยู่ในกิ่งไม้ครับพี่น้อง อยู่ในกกงู เอาอันนี้คูน้ำ เขาก็มีคูน้ำนะครับเนาะ ใส่น้ำไว้นะครับ ใส่บ่ให้มันไต่ออกนะครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ย หอม หอมดี นี่ครับพี่น้อง แมงแคนขาโป้ เป็นหยังคือเอิ้นแมงแคนขาโป้ติ นี่เนาะครับเนาะ กับมันสิ ขาหลังมันสิใหญ่เนาะครับเนาะ มือสีดำเด้อพี่น้องเด้อ มือสีดำเนี่ยไปเกี่ยวหญ้ามาให้แพะแล้วนะครับ
มีไหมอ่ะ
นี่แมงแคนขาโป้นะครับ
ไม่
นี่เห็นขามันใหญ่ๆนะครับ ขานี่ ขาโตนหรือขาโตยมันใหญ่นะครับ เขาเอิ้นแมงแคนขาโป้ครับ หอม ให้กว่าแมงดาครับ โอ้ย คันแม่นป่นนี่คือยอดเลย ไปเบิ่งนำกัน เสื้อบ่ได้กำลังใหญ่อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ พญาโปก
ถ่ายมันรอๆ เด้ ถ่าย
รอจะได้นำว่าอาบ
<laughs> จะอาบจะได้ กูเลยจะอาบนะ ว่าไปเถอะ ไปเถอะ
นี่นะครับ เอาเสียว โอ้ บินเต็มเลย คุณครับ อยู่ในง่าไม้ สิสั่นๆ แหน่เด้อครับเด้อ กล้องไอ้ตัวนี้บ่มีกันสั่นครับ นี่คืออีกตัวหนึ่ง คุณครับพี่น้อง เห็นบ่ ไปแบบซูมเข้าไปเลย ห้าเท่าเลย โอ้ หลายเติบครับ รอบนี้ หลายเติบครับพี่น้อง มา พญาโปกไปรับ มาหันบ่ได้ถ่ายนะครับ เอาลงใส่คุ นี่ครับ มาเบิ่งกันเจาะๆ โอ้ เริ่มลืมแล้วพี่น้อง เริ่มหลายแล้ว เริ่มหลายแล้ว สองเทื่อเท่านั้น อย่าสุย
อย่าดูถูก
นี่ครับ แหย่แมงแคนอยู่ข้างถนนครับ ถนนเส้นไปโคกครับพี่น้อง เส้นไปกุดหวายนั่นล่ะ ผู้ใดได้ติดตามช่องเฮาก็สิฮู้อยู่ นี่นะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นถนนกลางโคกครับ แหย่แมงแคนอยู่กลางโคก ไป เอาอีกครับพี่น้อง เหลือหลาย เหลือหลาย พุ่น เป็นลุ่มๆ เลย เป็นดำๆ แม่สาวเฮาบ่ต้องห่วงครับ ถึงแน่นอน เพราะว่าต่อได้นะครับ เป็นแม่สาวไว้ถ้าแหย่มดแดงครับพี่น้อง ฤดูหามดแดงก็เอาแม่สาวนี่แหละครับ นี่ โอ้ แตกวุ่นๆ เลยพี่น้อง บินแตกวุ่นๆ เลย งาไหม งาไหม เสียบ่ได้งาไหม ได้บ่ล่ะ งาได้ เอาครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง มันก็สิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่สูง เพราะว่าจังซี่แหละครับ หากินสูงมันก็กินยาก แนวสูงๆ แมงแคนขาโป๊ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นแมงหยังเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ได้เด้อ เดี๋ยว สั่นได้เด้อครับเด้อ เพราะว่ามันซูมนะครับเนาะ เฮาซูมเอา สิลายตาได้เด้อ ขอโทษขออภัยอีหลีครับ อยู่ในตามง่าไม้กิ่งไม้น้อยๆ นะครับ โอ้ บินแต่วุ่นๆ เลย เอาครับ เฮาก็สิ
สูงแฮง
สูงแฮงว่าซั่น ขึ้นบ่ได้วะ รอบนี้ก็บ่ค่อยหลาย คือรอบแรกกับรอบสองครับ รอบแรกกับรอบสองหลาย รอบนี้มันสูงโพดเลย ปานนั้นก็ยังได้อยู่นะครับพี่น้อง ดูครับ บิน บิน นี่ นี่
ทำไมครับ
โอ้ หอมเอง
นี่
นี่ ยังเราอีก ของเสียน ของบ่คือ
บินครับ บิน
ไม่แก่วิชา
อยู่ในกกหมกนะครับ หมกป่า จับนี่กิ่งไม้ กิ่งน้อย
เดี๋ยวกลัวไม่ได้หนีไปถึงกลัวขนาด
อ๋อ นี่ครับ เสียมอะไรสิเอาถึงหัวนี่ว่าซั่น เดี๋ยวซูมให้พี่น้องมองไหม ไปกัน ซูมบ่ได้ โอ้ แตกวุ่นๆ พี่น้องเห็นบ่พุ่น โอ้ แตกวุ่นๆ น้องเลยว่าหั่น นี่ครับ งาหนึ่งดำๆ นี่ นี่ดำๆ นี่พี่น้อง นี่ดำๆ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ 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 ซูมไปเจาะๆ ให้พี่น้องได้เห็น พุ้นเห็นบิน มันบินแตกออกพุ้น โอ้ มันสูงแฮงครับพี่น้อง ขนาดว่าไม้สาวหายาวอะเนาะ บ้านเฮาบ่อึดบ่อยากครับ ฮอดยามหาแมงแคนก็หาแมงแคนครับพี่น้อง บ่อึดบ่อยาก
โอ้ย
ผ่าเลย มือหนักโพด
ลงมาเลย นี่เอาตามนี้ก่อน นี่
พอมันเยอะหน่อยโพด เอาลงก่อน หัว
นี่ครับ สุดนี้เอาลงมาหั่นครับ เทื่อที่สี่ครับ เทื่อที่สี่ เทื่อที่สี่ของเฮา
ตาย
เหงื่อออกเลย เฮ้ย เนี่ยมา
โอ้ บ่แม่นเฮาได้ซ้ำพญากัดมื้อนั้นแล้วบ่บ้วน เก็บไม้เนาะ เก็บไม้ออกครับ เก็บ ขนาดไม้ยังหอมพี่น้อง ดมเบิ่ง เออ
ไม่เจอนะ
หลายอะเนาะ หลาย
ไม่เจออยู่
อย่าไปเจ้าลงไปจีลงไปใหม่
เอาของเกี่ยว
จม
นี่แม่ตำๆ นี่แม่ นี่ นี่ไง มันยังเป็นปุ่มอยู่นะดำ ดูชื่อได้แล้ววะ
น้อยนะ บอกเดี๋ยวค่อยมาแงะเอา
นั่นพี่น้องเห็นบ่ดำๆ นั่น เออ นั่น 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 โอ้โห โอ้โห เต็มมับเลยบัดนี้ นี่
งาใต้
ปล่อย ปล่อย
โอ้ แตกอุ่นๆ พี่น้องเห็นบ่พุ่น
นี่นะ
สู้นี่ค่อยก็แตกบึดเลย
จับเอาใหม่ จับเอาใหม่ เดี๋ยวเป็นกองเอา นี่สิครับ
ขนาดว่ามีสาวเบ้าเด่น
ให้วิ่งสอนบอก
เดี๋ยว FC สนใจบ่ครับ แมงแคงขาโป๊ะ แมงแคนขาโป๊ะ เอามาให้ปก
ใส่อยู่ข้างล่าง
หอมมาก
ไม่ทันกูตาย หอมดีเนาะ
หอม หอมแฮง
เอาอยู่เนาะ
ขายในเต้บ่น้องเลย
ก็จะมีการซื้อขายอยู่เนาะ ตอนมาเตียนไหลทางกัดมาเลย
แล้วไม่ต่อบ่
หมดยัง หมดไป
โอ้ งาเดียวครับพี่น้อง
เจ๊ อยู่ไหนกันเถอะ
เอาอีกบ่ได้ช่วยครับ
เอาอีกแล้ว เข้าป่าไปเลย ลงไป เยอะเลย
งาเดียวครับพี่น้อง งาเดียว
โอ้
บ่รอดสายตา
โอ้ เอเล่ครับพี่น้อง นี่เลยยังบ่ทันเบิดเด้พี่น้อง ยังเอาบ่ทันเบิดเด้นี่ เอาเล็กๆน้อยๆซื่อ หาไม้สาวมาต่อใหม่เด้อ คาดว่าน่าจะเต็มคุ ได้ครับพี่น้อง FC สนใจบ่ครับ โลละ 800 มันหายาก มันแหย่ยาก อันนี้กลัวมดแดงบ่ได้ มดแดงบ่บินเลยครับ มดแดงมันแหย่ปุ๊บมันคูลงใส่สวิงเลยเด้ แต่อันนั้นมันบินวื้อๆๆออกไปเลยเด้ มันโลละ 800 เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง หาคุใส่ครับ รอบนี้บอกเลยว่าแน่นกว่าทุกรอบครับ เอ้ย มาลาบอม เบิ่งครับ ไปขวนอยู่ข้างล่างมันดำขมุมเลย
อย่าบิน
อย่าดื้อ
โอ้
เอาใส่น้ำบ่ให้มันบินนะครับ
ไปแล้ว
ให้มันสลบ ถึงน้ำมันก็สลบ คือมดแดงเลยครับ
เห็นบ่
เป้าหมายมื้อนี้แหย่แมงแคน ชั่วโมงหนึ่งบ่นี่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ได้เกือบเต็มคุ เกินครึ่งครับพี่น้อง นี่เกือบเต็มคุเลย เกินครึ่ง ประมาณจักโลนี่ 3 โลวะ 4 โลวะ
3-4 โลอยู่ หลาย
นี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ สุดยอด ลาด้วยบรรยากาศนี่ครับ แมงแคนที่เราได้ แมงแคนขาโป๊ะ โอเคครับพี่น้อง ไปครับ